โอเคครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจหมูชะเอมนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับข่าวสารนะครับผมเกม เจ็ดบาปนะครับผมแล้วก็เกมอื่นๆที่ผมจะเล่นนะแล้วก็แน่นอนครับผม Discord Community ของเรานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสมาชิกจะพันสี่แล้วนะก็สามารถเข้าไปพูดคุยนะครับผมสอบถามเรื่องเกม เจ็ดบาปได้นะครับผมเข้าไปอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับโอเคผมไปชมคลิปกันเลยโอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่ช่องใจเอมนะครับแน่นอนครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับในการที่เราจะหานะครับผมนะอุปกรณ์ที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะถามผมเยอะที่สุดเลยนะว่าพี่ครับตัวนี้หายังไงผมขาดแคลนมากเลยนะซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็ขาดแคลนนะ เอาเป็นว่ามันมันค่อนข้างที่จะหายากเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะครับก็คือหินปลุกพลังนั่นเองนะในส่วนของหินปลุกพลังนะครับหรือว่าหินปลุกพลังแฝงเนี่ยเป็นตัวนะครับที่เราเนี่ยไว้ใช้นะครับพัฒนาตัวละครนะครับหรืออัพดาวตัวละครเป็นดาวม่วงนะครับเช่นนะครับผมนะจากดาวเหลืองเนี่ยเราก็ใช้อัพเป็นดาวม่วงนึกออกไหมครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับเกมเนี่ยมีการอัพไปมากกว่านั้นอีกนะครับก็คือการทำดาวรุ้งนั่นเองนะครับซึ่งการทำดาวรุ้งเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องใช้เหรียญปลุกพลังแฝงอีกโอ้โห <laughs> ซึ่งนะครับการที่เราจะทำดาวรุ้งได้เราต้องใช้นะครับผมนะสิ่งที่เรียกว่าเหรียญปลุกพลังที่แท้จริงนะครับซึ่งไอเหรียญตัวนี้นะครับเราสามารถได้มาแค่สองช่องทางเท่านั้นนะครับหนึ่งเลยก็คือการมาแลกเปลี่ยนนะครับผมนะที่พ่อค้าคนกลางนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนก็คือเหรียญปลุกพลังแฝงนั่นเองเนาะซึ่งใช้นะครับสิบสองเหรียญต่อหนึ่งอันนั่นเองนะครับและการที่เราเนี่ยจะพัฒนาดาวรุ้งเนี่ยเราต้องใช้ถึงสามเหรียญด้วยกันเองนะครับทำให้เจ้าตัวเหรียญปลุกพลังแฝงเนี่ยเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการหาเหรียญปลุกพลังแฝงกันดีกว่านะครับว่ามีวิธีไหนบ้างและก็วิธีไหนที่ผมใช้หาบ้างนะครับโอเคไปวิธีแรกกันเลยครับผมวิธีแรกนะครับก็คือหอคอยโซกาเลสนั่นเองนะครับซึ่งในหอคอยโซกาเลสเนี่ยมันจะมีดันพิเศษอยู่นะครับเจ้าตัวดันพิเศษเนี่ยจะแบ่งเป็นนะครับหอนาฬิกาที่พังทลายหอนาฬิกานิรันดรหอนาฬิกาโกลาหลนะครับซึ่งเจ้าสามดันนี้นะครับใช้นะครับผมนะในส่วนของกุญแจ dungeon จำกัดเวลานั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้หายากมากนะครับเราหาได้สองวิธีนะครับก็คือการที่เกมแจกนะครับเวลาปิดปรับปรุงเนาะแล้วก็หาได้จากการแลกเปลี่ยนร้านค้านั่นเองนะครับซึ่งหาได้แค่สองวิธีนี้นั่นเองนะครับนะส่วนในเกมเนี่ยหาได้แค่วิธีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับผมก็เป็นการฟาร์มนะครับเหรียญนะครับซึ่งเราจะได้จากการฟาร์ม dungeon นั่นเองนะครับส่วนคลิปวิธีการฟาร์มทีมการฟาร์มผมทำคลิปไว้ให้แล้วละเอียดมากนะครับลองไปดูได้เลยนะครับแล้วก็มีทีมหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับนี่นะครับก็ลองไปดูลองไปศึกษาได้นะครับนะน่าจะไม่ยากสำหรับเพื่อนๆเลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับที่เราหาได้และง่ายที่สุดและก็ปล่อย auto และก็อาจจะได้เยอะที่สุดในหนึ่งวิธีเลยก็ได้แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะจำกัดด้วยเหมือนกันนะครับโอเคมาในส่วนของวิธีที่สองหรือที่ที่สองนะครับที่เราหาได้นะครับก็คือพ่อค้าคนกลางนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าพ่อค้าคนกลางนะครับจะมีนะครับอยู่สามโหมดนั่นเองเนาะเป็นโหมดร้านค้าของเขานะครับซึ่งพ่อค้าคนกลางเนี่ยจะมีอยู่ร้านค้าสามประเภทนะครับเทศกาลลาบาลองวิวาทครั้งใหญ่ แล้วก็กลุ่มอัศวินนั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนของเทศกาลลามาลองกันก่อนเลยนะครับเทศกาลลามาลองนะครับเราเนี่ยสามารถเอาเหรียญจากการเล่น PVP นะครับชั้นสูงเนี่ยสามารถเอามาแลกของได้หลากหลายเลยนะครับในของหลากหลายนั่นเองนะครับก็มีในส่วนของหินปลุกพลังอยู่ด้วยนะครับเราก็สามารถแลกได้นะครับซึ่งมีจำนวนค่อนข้างเยอะเลยแต่ก็ใช้เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะเลยแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็ต้องเล่น PVP ชั้นสูงบ่อยขึ้นด้วยนะครับในส่วนของเหรียญ PVP ชั้นสูงที่เอาไว้แลกนะครับเราจะได้เป็นรายสัปดาห์นั่นเองนะครับสูงสุดเนี่ย Challenger นะครับอยู่ที่ สามพัน เหรียญนะครับก็แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องมาไต่ด้วยนะไม่ใช่ไต่แค่สามมันเอาเพชรนะครับเราต้องไต่พวกเหรียญ Challenger เพื่อที่จะเอาเหรียญตัวนี้เนี่ยไปแลกของพัฒนา ไอ ดี เราด้วยนะครับอันนี้คือหนทางที่สองนะครับโอเคผมเทศกาลลำลองก็เป็นทางที่สองนะครับส่วนทางที่สามก็คือกลุ่มอัศวินนั่นเองนะครับในกลุ่มอัศวินก็จะมีให้แลกอยู่ด้วยนะครับซึ่งเหรียญตัวนี้นะครับส่วนมากก็ได้จากการทำกิจกรรมในกลุ่มกิลด์นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็หากิลด์ไว้เช็คชื่อไว้ทำกิจกรรมเพื่อที่จะได้เหรียญตัวนี้ให้มากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับโอเคอันนี้ก็คือจุดที่สามนะครับเราพาไปถึงจุดที่สี่เลยดีกว่านะครับจุดที่สี่ก็ยังเกี่ยวข้องกับเหรียญกิลด์อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเป็นในส่วนของบอสกิลด์นั่นเองนะหรือว่าสงครามกลุ่มอัศวินนั่นเองนะครับในสงครามกลุ่มอัศวินเนี่ยจะแบ่งเป็น normal แล้วก็ hell นะครับซึ่งระดับสองระดับนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถได้เหรียญปลุกพลังด้วยนะครับมีนะครับหนึ่งนะครับสองนะครับแล้วก็สามเลยนะครับสำหรับ normal นะส่วนนะครับระดับ hell เนี่ยเพื่อนๆจะได้ทั้งเหรียญกลุ่มอัศวินนะครับแน่นอนครับผมว่ามีเหรียญปลุกพลังด้วยนะครับรู้สึกว่าจะได้จำนวนมากกว่า normal ด้วยซ้ำไปเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพอดีผมเคลียร์ไปแล้วผมก็เลยจำไม่ได้นะแต่ว่ามันได้มากกว่าสองแน่นอนนะครับในจุดนี้เนาะอันนี้เพื่อนๆก็พยายามเคลียร์ให้ทุกอาทิตย์นะครับจะรีเซ็ตทุกประมาณวันอาทิตย์นะครับก็คือเนี่ยครับวันนี้วันเสาร์เนี่ยผมอัดเนี่ยมันจะเหลือเวลาหนึ่งวันนะครับมันก็จะรีเซ็ตช่วงวันอาทิตย์บ่ายสองนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปเคลียร์กันนะครับเพื่อที่จะรับของพัฒนา ไอ ดี ตัวละครนะครับที่นอกจากเหรียญปลุกพลังด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็คืออีกวิธีนะครับผมนะโอเคไปกันต่อเลยครับผมอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ผมโคตรชอบเลยก็คือหอคอยต้นไม้โลกนั่นเองนะครับ หอคอยต้นไม้โลกเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของความทรงจำโลกมนุษย์นะครับเวลาเราเคลียร์ความทรงจำโลกมนุษย์เนี่ยเราก็จะได้นะครับในส่วนของหินแลกเปลี่ยนนะครับเนาะอ่ะลองดูก่อนนะครับ ปึ๊บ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 สังเกตนะครับว่าเราเนี่ยจะได้รางวัลการันตีในส่วนของเศษความทรงจำโลกมนุษย์ใช่ไหมไอเศษความทรงจำโลกมนุษย์เนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนในส่วนของศูนย์แลกเปลี่ยนได้นะครับและแน่นอนนะครับเราก็จะเห็นนะครับในส่วนของเหรียญปลุกพลังที่จะมีอยู่เจ็ดเลยนะเจ็ดอันเลยนะเราก็พยายามเคลียร์แล้วก็มาแลกนะครับให้ครบเจ็ดอันนะครับเราก็จะได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับจบไปนะครับผมนะในส่วนของต้นไม้โลกนะครับไปกันต่อครับผมยังมีวิธีหากันต่อเนาะอีกวิธีหนึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยสังเกตว่านะครับในศูนย์แลกเปลี่ยนของพ่อค้าคนกลางเนี่ยเวลาเราจะแลกเหรียญปลุกพลังที่แท้จริงเนี่ยมันจะมีเศษเล็กๆอยู่ด้วยใช่ไหมครับไอ้เศษเล็กๆเนี่ยมันเรียกว่าชิ้นส่วนเหรียญปลุกพลังนะครับซึ่งแน่นอนครับผมมันได้จากการตีบอสใหม่นั่นเองก็คือบอสอินดูล่านั่นเองนะครับเจ้าบอสอินดูล่าเนี่ยสามารถตีได้นะครับด้วยทีมทูตและก็ทีมไฟฟ้าหรือถ้าเป็นโหมดต่ำกว่านั้นนะครับเช่น Extreme ก็สามารถใช้ทีมนางฟ้าได้อยู่นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะทยอยอัพคลิปทีมที่มันตีได้แล้วกันนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับซึ่งนะครับสิบสองเหรียญเนี่ยก็จะได้เหรียญปลุกพลังหนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับก็ นะครับผมนะอันนี้ใครตีได้เนี่ยก็พยายามฟาร์มไว้แล้วกันนะครับหรือถ้ามีคนชวนมาก็รับไว้นะเพราะว่ามันหายากนะ <laughs> อ่ะโอเคอันนี้ก็อีกหนึ่งวิธีนะครับโอเคครับผมอีกวิธีหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากแนะนำเลยนะก็คือในส่วนของเมนูร้านค้านั่นเองเนาะอันนี้เนี่ยผมไม่แนะนำทั้งสิ้นเลยนะก็คือในการที่เราเนี่ยเอาเหรียญ Festival นะครับไปแลกนะซึ่งหนึ่งเหรียญ Festival เนี่ยก็จะได้นะครับทั้งหมดเจ็ดอันนะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับถ้าจะแลกเนี่ยให้แลกในส่วนของนาฬิกาดีกว่านะครับมามาฟาร์มน่าจะดีกว่านะครับหรือนะครับผมนะถ้าเพื่อนๆจะแลกเนี่ยเอามาแลกนาฬิกาดีกว่านะครับโอเคครับผมในส่วนของในเกมนะก็จะฟาร์มได้ประมาณนี้นะครับส่วนกิจกรรมตามอีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีให้แลกเรื่อยๆนะครับเช่นนะครับเช่นนะครับ Arena Hero นะครับในร้านค้าเองเนี่ยก็จะมีให้แลกด้วยเช่นกันนะครับอ่าเห็นไหมผมก็แลกหมดเลยนะเพราะผมรู้มันหาค่อนข้างยากนะครับเราก็แลกนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของกิจกรรมที่มันจะแวะเวียนสลับเปลี่ยนกันมานะครับซึ่งกิจกรรมใหญ่ๆอีเวนต์ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีให้แลกนะครับเกือบทุกอีเวนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Final Boss หรือว่าบอสอีเวนต์ต่างๆนะครับก็จะมีให้แลกเหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของอีเวนต์ต่างๆที่มันจะแวะเวียนเข้ามานะครับแต่ว่าในส่วนของฟาร์มทุกอาทิตย์เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมบอกไปเลยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมฟาร์มให้ครบนะครับโอเคไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แค่ไหนนะครับแต่ขอให้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับยังไงก็นะครับลองไป adapt เล่นดูนะครับยังไงก็เล่นเกมให้สนุกแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่าคลิปมีประโยชน์หรือเปล่านะครับหรืออยากให้ผมทำคลิปแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้ละเอียดเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามชมนะครับและดูจนจบนะครับเล่นเกมให้สนุกนะครับผมมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับผมนะขอบคุณครับ